สวัสดีครับสำหรับคนในแวดวงวิชาการ เรื่องการขอตำแหน่งรองศาสตราจารย์ หรือรศนี่ถือเป็นหลักใช้สำคัญเลยนะครับ และพอมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกณฑ์ใหม่นี้กันแบบทุกซอกทุกมุม ให้เข้าใจง่ายๆ จะได้วางแผนเส้นทางอาชีพกันได้แบบเป๊ะๆเลยครับ ก่อนจะไปดูของใหม่เรามาย้อนดูไทม์ไลน์กันนิดนึงดีกว่าครับ หลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงกันมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็อัปเดตอีกทีตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนมาถึงเวอร์ชันล่าสุดก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แหละครับ ซึ่งตอนนี้ถือเป็นมาตรฐานหลักที่ทุกคนต้องใช้กันแล้ว และนี่คือแผนที่ของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่คุณสมบัติพื้นฐานที่ต้องมีก่อนเลย จากนั้นไปดูเส้นทางผลงานวิชาการที่มีให้เลือก แล้วก็ไปไขข้อข้องใจเรื่องเอกสารคำสอนที่หลายคนงงกัน ต่อด้วยขั้นตอนการประเมินที่เป็นด่านสุดท้าย และปิดท้ายด้วยการมองภาพใหญ่ว่าทั้งหมดนี้จะส่งผลต่ออนาคตวงการวิชาการไทยยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ เกณฑ์ใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย มันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างแล้วทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับมันมาก ๆ ในตอนนี้ เรามาทำความเข้าใจกันครับ ก่อนที่เราจะไปลุยเรื่องผลงานวิชาการนะครับ มันมีเหมือนกับตั๋วเข้างานที่เราต้องมีก่อน คุณสมบัติพื้นฐานที่ทุกคนต้องผ่านเพื่อจะเริ่มกระบวนการนี้ได้เนี่ย มีอะไรบ้าง มาดูกันครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเวลาครับ ต้องดำรงตำแหน่งผศหรือผู้ช่วยศาสตราจารย์มาแล้วอย่างน้อยๆเลยนะ คือ สอง ปีครับ ซึ่งก็เป็นเวลาที่สมเหตุสมผลนะครับสำหรับการสั่งสมประสบการณ์ก่อนจะก้าวไปสู่สเต็ปต่อไป แล้วนอกจากเรื่องเวลาอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือคุณภาพการสอนครับ ผลการประเมินการสอนเนี่ยต้องได้เกรด B บวกหรือในเกณฑ์ที่เรียกว่าชำนาญพิเศษขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการยืนยันว่านอกจากงานวิจัยจะดีแล้ว เรื่องการสอนก็ต้องยอดเยี่ยมด้วยเหมือนกัน เอาละครับ ทีนี้มาถึงหัวใจของเรื่องเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการเลือกเส้นทางผลงานวิชาการของเรานี่แหละครับ เกณฑ์ใหม่เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เราเลือกได้ถึง สาม แบบเลยนะ ซึ่งแต่ละแบบก็มีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไป การเลือกตรงนี้แหละครับ เหมือนวางหมากเลย ว่าเราจะเดินเกมยังไงให้เหมาะกับสไตล์เราที่สุด ลองมาดูตารางเปรียบเทียบนี้กันนะครับ จะเห็นภาพชัดเลย วิธีที่ หนึ่ง ก็คือทางสายกลาง มาตรฐานคุณภาพระดับ B ส่วนวิธีที่ สอง นี่สำหรับสายแข็งเลยครับ คือเน้นคุณภาพระดับ A เท่านั้น และวิธีที่ สาม นี่พลิกเกมไปเลย คือไม่ได้วัดที่คุณภาพงานโดยตรง แต่วัดกันที่อิทธิพลของงานผ่านจำนวน citation หรือการอ้างอิง ซึ่งข้อดีสุดๆ คือมันทำให้ข้ามขั้นตอนการประเมินจากผู้ทรงคุณวุฒิไปได้เลย การเลือกให้ถูกทางนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย มาเจาะลึกกันที่วิธีแรกก่อนเลยนะครับ หรือที่เรียกว่าเป็นทางสายกลางก็ได้ เพราะเป็นทางที่คนส่วนใหญ่เลือกกัน เนื่องจากมีความยืดหยุ่นสูง จะยื่นเป็นงานวิจัย สอง เรื่องล้วนๆก็ได้ หรือจะผสมผสานงานวิจัย หนึ่ง เรื่องกับหนังสืออีกหนึ่งเล่มก็ได้ครับ มีข้อแม้ว่าอย่างน้อยหนึ่งในงานวิจัยนั้นเราต้องเป็นเจ้าของผลงานหลักนะ แล้วก็มีทริคนิดนึงครับว่าการเลือกทำเป็นหนังสือเนี่ยมักจะมีความคล่องตัวกว่าการทำตำราครับ ทีนี้มาดูวิธีที่ สอง กันบ้าง ทางนี้จะโหดขึ้นมาหน่อยครับ คือเน้นคุณภาพแบบสุดๆ ไม่เน้นปริมาณ ต้องมีผลงานระดับ A หรือระดับดีเยี่ยมถึง สอง ใน สาม ชิ้น แต่มีไฮไลท์สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับสายสังคมศาสตร์กับมนุษยศาสตร์ คือถ้ามีหนังสือคุณภาพระดับ A ถึง สอง เล่ม สามารถใช้ยื่นได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีงานวิจัยแม้แต่ชิ้นเดียว นี่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มีความถนัดด้านการเขียนหนังสือครับ และวิธีสุดท้ายครับ อันนี้เป็นทางเลือกที่ใหม่และน่าสนใจมาก คือทางสาย citation เป็นการวัดผลกันด้วยตัวเลขล้วนๆเลย คือจำนวนครั้งที่ผลงานของเราถูกนำไปอ้างอิง ข้อดีสุดๆของมันคือ ไม่ต้องผ่านการประเมินจากผู้ทรงคุณวุฒิเลย แต่แน่นอนว่าตัวเลข citation ก็ต้องสูงปรี๊ดเลยไหมครับ อย่างสายวิทย์อาจจะต้องมีถึง ห้าร้อย citation ส่วนสายบริหารธุรกิจก็ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบ citation แล้วก็มีกฎเหล็กข้อเดียวเลยคือ ห้ามอ้างอิงผลงานตัวเองเด็ดขาดครับ โอเคครับ ผ่านเรื่องเส้นทางผลงานไปแล้ว มาถึงอีกประเด็นหนึ่งที่บอกเลยว่าหลายคนงงมาก นั่นก็คือเรื่องเอกสารคำสอนแบบที่ สอง ที่พูดถึงกันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรามาถอดรหัสเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ ใช่เลยครับคำถามก็คือ ไอ้เอกสารคำสอนแบบที่ สอง ที่ว่าเนี่ย ตกลงมันคืออะไรกันแน่ เพราะถ้าเข้าใจผิดไปนี่อาจจะเตรียมเอกสารผิดประเภทไปเลยก็ได้นะครับ มาดูกันให้ชัดๆ ไปเลยดีกว่า แล้วนี่คือคำตอบครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ เอกสารแบบที่สองเนี่ย มันต้องละเอียดมากพอที่นักศึกษาจะเอาไปอ่านแล้วเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลย และที่สำคัญที่สุดคือคุณภาพของมันต้องเทียบเท่ากับตำราที่ใช้ตอนขอตำแหน่งพอสอเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันคือการยกระดับมาตรฐานของเอกสารประกอบการสอนขึ้นไปอีกขั้นนั่นเอง สรุปให้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ครับ คือในระเบียบราชการเขาจะเรียกว่าแบบที่ สอง แต่ตามมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเรียกติดปากกันว่า เอกสารคำสอนอยู่ ไม่ต้องสับสนนะครับ มันคือตัวเดียวกันเลย แค่คนละชื่อเท่านั้นเอง เอาล่ะครับ พอเราเตรียมเอกสารเตรียมผลงานทุกอย่างครบแล้ว ก็มาถึงด่านสุดท้ายจริง ๆ สักที นั่นก็คือกระบวนการประเมิน ซึ่งก็มีขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ที่เราต้องรู้ไว้ครับ กระบวนการมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือเรายื่นผลงานเข้าไปทั้งหมด แล้วก็จะถึงคิวของการสอบสอนต่อหน้ากรรมการ สาม ท่าน ซึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือ ใน สาม ท่านนี้จะต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิจากข้างนอกมหาลัยอย่างน้อยหนึ่งคนด้วย เพื่อรับประกันความเป็นกลางและความโปร่งใสของกระบวนการครับ และต้องขอย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า การสอบสอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขั้นตอนหนึ่งนะ แต่มันคือประตูตัดสินของจริงเลย ถ้าเกิดไม่ผ่านตรงนี้ขึ้นมา ทุกอย่างที่เราทำมาทั้งหมด ก็จะหยุดลงทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวสอบสอนจึงมีความสำคัญไม่แพ้การทำผลงานวิชาการเลยแม้แต่น้อย คุยกันมาถึงตรงนี้แล้ว เราลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันหน่อยดีกว่าว่าไอ้กฎเกณฑ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันส่งผลต่ออนาคตของวงการศึกษาไทยยังไงครับ มันมีข้อมูลที่น่ากังวลอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าคุณภาพการอุดมศึกษาของเราเนี่ยกำลังตามหลังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม กับมาเลเซีย เหตุผลหลักๆ ก็เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้สอนจากผลงานวิชาการที่ตัวเองตีพิมพ์ โอ้โห นี่คือปัญหาใหญ่ระดับโครงสร้างเลยนะ ที่เกณฑ์ใหม่นี้พยายามจะเข้ามาแก้ไขครับ คือความท้าทายมันอยู่ตรงนี้ครับ ถึงแม้ว่ากฎเกณฑ์จะบอกชัดเจนเลยนะ ว่าอาจารย์ต้องสอนจากงานวิจัยของตัวเอง แต่ในความเป็นจริงมันยังไม่ค่อยถูกนำไปใช้เท่าไหร่ ช่องว่างตรงนี้แหละครับ ที่มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพการศึกษา เป้าหมายของเกณฑ์ใหม่นี้ก็เลยชัดเจนมาก คือต้องการจะเชื่อมผลงานวิชาการกับสิ่งที่สอนในห้องเรียน ให้มันเป็นเรื่องเดียวกันให้ได้ และก่อนจะจบกันไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดถึงโลกอนาคตหน่อยนะครับ ว่าในเส้นทางวิชาการยุคใหม่เนี่ย เครื่องมืออย่าง เอ ไอ มันจะเข้ามาเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดของเรา หรือมันจะกลายเป็นอุปสรรคตัวใหม่ที่เราต้องก้าวข้ามไปให้ได้ น่าคิดมากๆครับ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจกฎเกณฑ์พวกนี้ให้ลึกซึ้ง มันก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องของการขอตำแหน่งแล้วล่ะครับ แต่มันคือการที่พวกเราทุกคนจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับมาตรฐาน แล้วร่วมกันกำหนดทิศทางอนาคตของวงการวิชาการไทยไปด้วยกันครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ